สวัสดีครับ พบกับรายการ iReview อีกแล้วนะครับ นี่วันนี้มีโทรศัพท์มือถือ IQ X LUCUS IQ X LUCUS นี่ก็เป็นโทรศัพท์มือถืออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแฝดพี่แฝดน้องกับ IQ X Leon ทีนี้ด้วยความที่มันมันสเปคใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็คือตัวมันเองเนี่ยใช้ ซี พี ยู Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็แรมหนึ่งกิกเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันครับ กล้องหน้ากล้องหลังเท่ากันหมดทุกอย่างเลย ก็คือกล้องหลัง สิบสอง ล้าน เอ้ย กล้องหลัง สิบแปด ล้านนะครับ กล้องหน้า แปด ล้าน เอ่อ ทำไมมันถึงนั่น แล้วก็ราคาเนี่ยต่างกันแค่นิดหน่อยเองครับ ราคามันอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัว Leon หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็คือ เอ่อ ราคามันใกล้กันมาก ไซส์ขนาดหน้าจอต่างกันครับ ตัว LUCUS มันแค่หน้าจอ ห้า นิ้ว ส่วนตัว Leon หน้าจอ ห้า นิ้วกว่าๆ ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับ จากการทำงานเนี่ย จากการเล่นทดลองเล่นแล้วเนี่ย ผมดูแล้วมันไม่ค่อยต่างกันนะ ส่วนที่แตกต่างกันคืออะไร ผมบอกก่อนเลยว่าส่วนที่แตกต่างกันระหว่างตัว LUCUS กับ Leon สำหรับใครที่ลังเลใจกำลังตัดสินใจอยู่ หนึ่ง คือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตัว LUCUS เนี่ยเปิดฝาไม่ได้ ตัวมันเองเนี่ยปิดสนิทนะครับ เป็น body ปิดสนิททั้งหมดเลยครับ ฝาเป็นพลาสติก แต่ทำให้ดูเหมือนเป็นอลูมิเนียมสีเงินนะ แล้วก็ช่องใส่ซิมนะครับ ช่องใส่ซิมจะเป็นใส่จากด้านข้างอย่างนี้ นี่ครับ ก็คือใส่ซิมหนึ่ง ซิมสองนะครับ แล้วก็เราก็ยัดใส่เข้าไป ปาดเข้าให้ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เอาเข้าไปครับ การทำงานของมัน เอ่อ เป็น ดี ที วี เหมือนกันครับ Digital ที วี เราก็ดึงเสาซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ดึงเสาตัวนี้เสียบอยู่ด้านล่าง ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ฮะ เสาอากาศอยู่ข้างล่าง เวลาใช้งานก็เหมือนเดิมครับ เข้าแอปพลิเคชัน ดี ที วี นะ ข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งที่ผมมองเลยว่าคือ LUCUS เนี่ยหน้าจอความอิ่มหรือแสงที่เปล่งออกมาเนี่ยสว่างน้อยกว่า Leon Leon นี่จะสว่างมากกว่า แล้วก็ดูสีสวยกว่านี่จะดูทึมๆลงไป ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่า เอ๊ะ ด้วยราคาต่างกันไม่มากนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมเชียร์ Leon แต่ถามว่า Lucas มีดีตรงไหน ก็ต้องบอกว่ามีดีตรงที่ finish ก็คือหมายความว่าตัวรูปทรงนะครับ ตัวรูปทรงที่ออกมาแล้วดูหรูหราเป็นผู้ใหญ่ ก็คือใครแบบว่าเออโอเคเฮ้ยเอ่อพอเวลาพลิกวางฝาหลังต่างๆก็จะดูว่าโอเคเฮ้ยเครื่องมันดูหรูหราขึ้นนะครับ ตรงนี้ เอ่อ ดี ที วี เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย คือในจุดที่ผม test มันไม่มีสัญญาณเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าลอง เอ่อ จูนอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้เรามาดูคะแนนกันนะครับ ผล test คะแนนกัน ผล test คะแนนของตัวนี้เนี่ย เอ่อ ทำให้ผมแปลกใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่าคะแนนผล test มันได้เยอะกว่าตัว Leon นะ ก็คือ Leon มันได้แค่สอง สองหมื่นสองร้อยสาม คะแนน แต่ตัวนี้ Lucas ได้ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าโอเค ด้วย ซี พี ยู ที่เป็น หกสิบสี่ บิต ตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นผลว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัว Lucas เนี่ยก็มาพร้อมกับ Android สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับ สามสิบสอง บิต อ่า กล้องหลัง สิบแปด กล้องหน้า แปด ล้านครับผม นี่ครับ ก็ ซี พี ยู เป็น Snapdragon ครับ หน้าจอ Density ก็คือ สามร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ ถือว่าเนียนสวยดีครับ อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวอื่นๆ ในการดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น Entertainment อีกหนึ่งตัวเหมือนกัน แต่ด้วยจุดโดดเด่นและแตกต่างของมันเนี่ยก็คืออยู่แค่ภาพลักษณ์เท่านั้นเอง ในการที่จะราคากับ Leon เนี่ยต่างกันยังไงเนี่ยก็คือมันดูดูแค่ภาพลักษณ์ครับ คือต่างกันแค่ประมาณ ห้าร้อย บาทอย่างเงี้ย เออ สี่ร้อย ห้าร้อย บาท ซึ่งผมมองว่า เอ๊ะ และทำไมต้องออกมาชนกัน <laughs> อะไร อ่ะ ทีนี้ดูการทำงานทั่วๆไปนะครับ ก็ เอ่อ YouTube ดูหนังฟังเพลงครับ ก็แล้วก็จะให้ดู เอ่อ เรื่องโทนส่งโทนเสียงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดลำโพงก่อนนะครับฮะ เสียงก็สวยใสชัดเจน นะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์ความชอบเลยครับสำหรับใครที่ สนใจ ซี พี ยู แบบ หกสิบสี่ บิต ในตระกูล Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ย ก็จะมีทั้ง LUCUS แล้วก็ Leon นะครับ เมนๆหลักๆแล้วเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ก็คือ คุณสมบัติการใช้งาน การทำงานกล้องหน้ากล้องหลังก็สวยงามเหมือนเดิมตามปกตินะครับ ความคมชัดก็เป็นตัวเดียวกัน อันนี้คือที่ผมใช้ กล้องลองทดลองถ่ายดูนะครับ ก็คือสีสันก็มามาเต็มนะครับ ฮะ อ่า อันนี้ก็สวยงาม ก็ โดยทั่วไปนะ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิวได้สวยงามนะ กล้องหน้ากล้องหลังก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า สำหรับบทสรุปตัวนี้ เอ่อ ผมคงสรุปได้ ค่อนข้างจะนิดนึงนะ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยราคากับสเปคที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนี่ย ผมยังเทใจให้กับ IQX Leon มากกว่านะ เพราะว่าคุณจ่ายเพิ่มอีกแค่หลัก สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาทเนี่ย อันนี้คือในส่วนของ LUCUS เนี่ยผมมองเลยว่าในเป็นแค่ตัวรูปทรง แล้วก็ขนาดของตัวหน้าจอแค่นั้นเอง สำหรับใครที่ไม่อยากจะถือ เอ่อหน้าจอใหญ่แบบของ Leon นะครับ แต่ก็ใหญ่กว่าไม่มากนะ ยังไงเนี่ยผม บทสรุปผมนะ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณดู LUCUS ผมแนะนำให้ดู Leon นี่คือบทข้อสรุปผมพูดตรงๆนะ เพราะว่าตัว LUCUS ออกมาเนี่ยเหมือนผมว่าไม่จำเป็นต้องมี LUCUS อะ เอาแบบตรงๆแล้วกัน คือ คุณควรจะกระโดดข้ามไปอีกนิดนึง เพิ่มอีกเงินอีกหน่อยนึง แล้วไป Leon เลยดีกว่า เพราะ Leon มีคุณสมบัติดีๆหลายอย่าง เช่นความสว่างของหน้าจอ แล้วก็ ความคุ้มค่า คือ คือ คือถ้าสีอะ ถ้าคุณลองเล่นดูนะ ถ้าได้ลองเล่นอย่างที่ผมลองเล่น ผมเทใจให้จริงๆ พอเวลาเอาสองเครื่องมาวางเทียบกัน เผอิญว่ามันอีกเครื่องนึงทาง Leon Leon ที่ผมส่งกลับไปแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่ได้สามารถเอามาวางเปรียบเทียบกันชัดๆ หรือว่าแบบจริงๆแล้วยังไง แต่จากการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าบทสรุปผมมองว่าเทใจให้ Leon ส่วน LUCUS เนี่ยแล้วแต่รูปทรง นะครับ ใครที่ชอบรูปทรงที่ ฝาหลังเป็นสีเงินเงินนะครับ สีเงินเงิน อันนี้คือภาพลักษณ์เลยอย่างเดียว ไม่มีอะไรที่แตกต่างเลย ภาพลักษณ์คือ คือ รูปทรงภายนอกแค่นั้นเองนะครับ คือถ้าใครอยากจะประหยัดเงิน ห้าร้อย บาท เพื่อจะได้รูปทรงอย่างนี้ก็โอเคนะ วันนี้ก็ สำหรับตัว IQX LUCUS ก็มีเท่านี้นะครับ สั้นๆ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ